ตอนที่สิบสี่หวนคืนทะเลสาบอสรพิษเหินหาว ชุยอีแอบปาดเหงื่อมันรู้สึกได้ถึงจิตสังหารอันรุนแรงที่แผ่ออกจากร่างของผู้มาทั้งสอง นอกจากนี้รัศมีแห่งพลังอันแข็งแกร่งของเด็กหนุ่มชุดขนสัตว์และผู้ติดตามผมขาวล้วนบ่งบอกได้อย่างชัดเจน ว่ามันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายแน่ๆข้ามีนามว่าชุยอีจริงท่านทั้งสองมาสกัดขวางทางคิดว่าก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าข้าเป็นใครชุยอีกเล่าตอบพลางรวบรวมสติหาทางออกให้กับตนเองพวกท่านดักรออยู่ในทิศทางนี้ คิดว่าคงรู้อยู่ก่อนแล้วใช่ไหม ว่าข้าเพิ่งเดินทางกลับมาจากการรับใช้ตระกูลตงตระกูลฉุยของเราเป็นเพียงชนเผ่าขนาดเล็กที่ไม่คิดตั้งตนเป็นศัตรูกับผู้ใด หากท่านทั้งสองมีข้อเรียกร้องอะไรโปรดบอกข้ามาได้เลย ขอเพียงปฏิบัติตามพวกเราย่อมไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนมันแสดงเจตนายอมอ่อนข้ออย่างชัดเจน และขณะเดียวกันก็แอบกล่าวอ้างถึงขุมอำนาจที่ค้ำจูนอยู่เบื้องหลังเพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายกระทำการเกินเลย หากว่านี่เป็นกรณีพิพาทเรื่องความขัดแย้งด้านผลประโยชน์หรือการช่วงชิงความเป็นใหญ่ทั้งสองฝ่าย ควรเปิดฉากเจรจากันได้โดยสันติน่าเสียดายที่เมื่อเจตนาของจี้หนิงคือการล้างแค้นสิ่งที่พวกข้าต้องการ ร่างของจี้หนิงพลันสลายเป็นสายลมด้วยเทพวิชาท่าร่างปีกวายุ พริบตาต่อมากระบี่ในมือของเขาก็ปักคาอยู่บนร่างในชุดสีเทา ทันทีที่ร่างของจี้หนิงหายไปจากสายตาชุยอีก็รู้ดีว่าพลาดซะแล้วและพยายามหลบหนีอย่างสุดชีวิตกระทั่งยังส่งกระบี่บินจำนวนหนึ่งจู่โจมสวนออกไปอย่างมั่วซั่ว น่าสมเพชที่ระดับพลังของคนทั้งสองนั้นแตกต่างกันเกินไปเจ้านี่เจ้ากระบี่บินของฉุยอีพลันสิ้นพลังร่วงหล่นลงจากท้องฟ้า ตามด้วยสมบัติวิเศษทั้งมวลที่ถูกเก็บไว้ในร่างจนหลงเหลือเพียงสมบัติที่มันสวมใส่ติดตัวไว้ตำหนักม่วงของข้าข้าทำลายมันไปแล้วจี้หนิงกวาดมือออกดูดสมบัติวิเศษที่ร่วงหล่นมาเก็บไว้ สายตาเย็นชายังคงจ้องมองไปที่ร่างของศัตรูคู่อาฆาตบงกชวารีอัคคีเบ่งบานขึ้นโดยปราศจากพลังทำลายรองรับร่างของฉุยอีไม่ให้ตกลงสู่พื้นดินเพราะเหตุใดกัน พวกเรายังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำ พวกเจ้าเป็นใครกันแน่ ชายหน้าดำแตกตื่นจนหลงลืมความเจ็บปวดไป เรื่องราวทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมันไม่อาจตั้งรับได้ทัน แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ เส้นทางสู่ความเป็นอมตะของมันในชาตินี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว ฉุยอีเจ้าจำข้าไม่ได้แล้วเหรอ ท่านลุงขาวพลันคืนสู่สภาพร่างของสุนัขใหญ่ที่มีปุยขนขาวสะอาดบริสุทธิ์ สัตว์เทพอสูร สุนัขวารีวิสุทธิ์ ความทรงจำจากเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ผุดพรายขึ้นในใจ ตัวมันในวัยฉกรรจ์ที่เฝ้าคอยเอาใจรับใช้ต่งชีโดยไม่สนใจว่าจะเป็นเรื่องที่ภูตเทพล้วนคลั่งแค้นหรือไม่ เนื่องเพราะรู้ดีว่า ต่อให้ฟ้าถล่มลงมา พวกของมันก็ยังมีผู้คอยพิทักษ์ปกป้องให้ ภาพของตัวมันและสหายนามอยู่ต้องที่ได้รับคำสั่งให้ฉุดคร่าสตรีนางหนึ่ง จนเป็นเหตุให้สามีและพี่ชายของนางต้องใช้เคล็ดวิชาต้องห้ามเพื่อหยุดยั้งพวกมันไว้ และภาพของสุนัขวารีวิสุทธิ์ที่ช่วยพาร่างซึ่งได้รับบาดเจ็บของนางหลบหนีไป นี่เจ้า สุนัขวารีวิสุทธิ์ในครั้งนั้นนี่ ชุยอีใช้สายตาของมันมองมายังร่างของจี้หนิง ส่วนเจ้า บุคคลเหล่านั้นคือท่านพ่อกับท่านแม่ และท่านลุงของข้า จี้หนิงตวาดเสียงสวนกลับไป แววตาบ้าคลั่งอำมหิตของเขาทำให้หัวใจของชุยอีแทบหยุดเต้น เจ้าคือบุตรในครรภ์ของนางเองงั้นเหรอ ในที่สุดมันก็ค้นพบคำตอบในที่สุด สวรรค์เป็นพยานเพียงชั่วระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี ทารกผู้หนึ่งกลับเติบโตเข้มแข็งขึ้นถึงเพียงนี้เชียวหรือ หรือว่าเด็กหนุ่มชุดขาวนี้จะเป็นผู้อมตะที่กลับชาติมาเกิดกัน จี้หนิงแค่นเสียงเย็นชาแทนคำตอบ พลังปราณในร่างของเขาก่อตัวขึ้น และสำแดงออกมาในรูปของอักขระอาคมที่เปล่งแสงเจิดจ้า เคล็ดวิชาผลาญชีพจร ใบหน้าของจี้หนิงกลับนิ่งและไร้ความรู้สึก สายตาเย็นชาจับจ้องมองดูร่างที่ดิ้นทุรนทุรายของชุยอีแผด เสียงกรีดร้องอย่างน่าสมเพช ฆ่าข้าซะ ฆ่าข้าให้ตายไปสักที มันรวบรวมพลังเปล่งเสียงอ้อนวอนอย่างน่าเวทนา โปรดเมตตาและมอบความตายอันรวดเร็วให้กับข้าที รวดเร็วเหรอ หากข้ามอบความเมตตาให้กับเจ้าแล้วผู้ใดกันที่จะมอบมันให้กับข้าบ้างล่ะ ท่านพ่อและท่านแม่ของข้าจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้งั้นเหรอวะ ร่างที่ขดงอจนผิดรูปของชุยอีเริ่มปรากฏรอยไหม้เกรียมมันใช้ดวงตาที่กลับกลายเป็นสีแดงฉานจ้องมองไปยังจี้หนิงด้วยความอาฆาตแค้นบัดซบเอ้ย ข้าขอสาปแช่งเจ้าข้าขอสาปแช่งเจ้าให้ต้องตายอย่างทุกข์ทรมานยิ่งกว่าข้าเสียงสาปแช่งของมันดังสะท้อนก้องท้องฟ้าขณะที่ทั่วร่างปรากฏเปลวเพลิงลุกไหม้จนโชติช่วง จี้หนิงจ้องตายังไม่กระพริบเขาเก็บสมบัติวิเศษที่หลุดร่วงจากซากร่างที่กลับกลายเป็นเถ้าถ่านมืออีกข้างหนึ่งใช้กระถางกำยานในมือดูดดวงวิญญาณที่เพิ่งหลุดพ้นจากร่างของฉุยอีเผาผลาญทำลายมันไปอย่างสิ้นซาก ผ่านไปชั่วครู่สีหน้าของจี้หนิงจึงค่อยกลับคืนสู่ความสงบแม้ว่าในดวงตาจะยังคงปรากฏตยะความรู้สึกที่ยากจะอธิบายสองคนแล้วลูกหนิง ก่อนหน้านี้พวกเราไม่เคยคาดคิดว่าสองในสามตัวการร้าย จะทยอยตายไปอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ท่านลุงขาวที่เฝ้ามองอยู่ด้านข้างตบไหล่ของจี้หนิงและกล่าวปลอบใจหากดวงวิญญาณของบิดามารดาเจ้าสามารถรับรู้ได้พวกเขาจะต้องพอใจอย่างแน่นอน หลงเหลือเพียงตัวการใหญ่อย่างต่งชีเท่านั้นแต่มันหมกตัวอยู่ภายใต้การคุ้มกันอันแน่นหนาของสาขาหลักภูเขามังกรหิมะพวกเราคงไม่อาจทำอะไรกับมันได้ในตอนนี้จี้หนิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยชัดเจน ข้าจะเฝ้ารอคอยโอกาสไปก่อนวันหนึ่งข้างหน้าข้าจะบดขยี้ดวงวิญญาณของมันด้วยมือของข้าเองจี้หนิงตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมเปิดโอกาสให้คนชั่วช้าเหล่านี้แม้แต่น้อย เขาจะไม่ยอมให้ดวงวิญญาณที่ฝึกฝนจนเข้มแข็งของพวกมันลงสู่ยมโลกที่ซึ่งพวกมันอาจถูกรับตัวเข้าสู่กองกำลังของโลกวิญญาณและมีโอกาสฝึกฝนต่อไป พวกเรากลับกันก่อนเถอะชิงชิงและจื่อซัวรอคอยเจ้าอยู่นานแล้วเมื่อได้ยินที่ท่านลุงขาวกล่าวเตือนจี้หนิงจึงหันกลับไปมองและพบสหายทั้งสองเฝ้ามองอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักตกลงพวกเรากลับกันเถอะ จี้หนิงแอบปล่อยฉุยเทียนอีกลับไปโดยที่ไม่มีผู้ใดรับรู้เขาไม่คิดค่ะก่อการฆ่าฟันให้วุ่นวายถึงยังไงอนาคตของตระกูลฉุยก็คงจะมืดมัวจนมอดดับลงในไม่ช้า จี้หนิงและมู่จื่อซัวต่างนำส่งภารกิจของตนในที่ทำการของหน่วยองครักษ์มังกรวรุณบนเทือกเขามังกรชาติที่ไม่ไกลจากนครไร้ระลอก สิบค่ากุศลกรรมที่ได้จากภารกิจคราวนี้นับว่าเพียงพอให้พวกเราใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไปอีกหนึ่งร้อยปี มู่จื่อซัวกล่าวอย่างร่าเริงก่อนหันไปสอบถามจี้หนิงที่ด้านข้างศิษย์พี่ท่านมีแผนจะทำอะไรต่อไปเหรอ ข้าคิดจะเดินทางกลับดินแดนบ้านเกิดน่ะ จี้หนิงกล่าวตอบ ที่พำนักของข้าอยู่ที่ทะเลสาบอสรพิษเหินหาวในเขตเทือกเขานางแอ่นต่อให้ในอนาคตข้าจะออกเดินทางฝึกฝนหาประสบการณ์เพิ่มเติม เมื่อการเดินทางสิ้นสุดลงข้าก็จะย้อนกลับไปที่นั่น สถานที่แห่งนั้นเป็นบ้านของเขาผู้คนที่เขารักผูกพันล้วนอาศัยอยู่ที่นั่น และนิเวศใต้วารีเองก็ตั้งอยู่ที่นั่น จี้หนิงแทบอดใจรอคอยที่จะล่องเรือน้อยในสายน้ำของทะเลสาบอสรพิษเหินหาวไม่ไหว เขาโหยหาความรู้สึกของการกลับสู่อ้อมกอดของท่านพ่อท่านแม่อีกครั้ง ทะเลสาบอสรพิษเหินหาวเหรอ มู่จื่อซัวทวนคำและจดจำนามของสถานที่เอาไว้จนขึ้นใจ เช่นนั้นพวกเราคงต้องแยกจากกันชั่วคราวสินะ ข้าจะกลับสำนักไปศึกษาค้นคว้าเต่าแห่งการประดิษฐ์เพิ่มเติม นอกจากนี้อายุขัยของท่านอาจารย์ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงไปทุกที ข้าจะใช้เวลาที่เหลือคอยปรนนิบัติอยู่ข้างกายท่าน จี้หนิงพยักหน้าอย่างเข้าใจ เขาทราบดีว่าศิษย์น้องผู้นี้รักและนับถือเทพธิดาหยกพิสุทธิ์ผู้เป็นอาจารย์เทียบเท่ากับมารดาผู้ล่วงลับไป พวกเราแยกจากกันชั่วคราวนะ หลังจากนี้หากเจ้ามีเวลาว่างขอให้แวะมาหาข้าที่ทะเลสาบอสรพิษ เหินหาวด้วยล่ะ ข้าจะแวะไปเยี่ยมเยียนศิษย์พี่อย่างแน่นอน มู่จื่อซัวกล่าวคำอำลาแล้ว โดยสารเรือเหาะหัวมังกรของเขาจากไป จี้หนิงมองส่งเรือกลไกจนแล่นลับจากสายตา แล้วหันมากล่าวชักชวนท่านลุงขาวกับชิงชิง อาศัยเครือข่ายอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสถานที่บนเทือกเขามังกรชาติ มุ่งหน้าสู่เทือกเขานางแอ่น ณ เทือกเขานางแอ่น ขุนเขายังคงตั้งตระหง่านสายน้ำยังคงไหลรินเรือลำหนึ่งบรรทุกร่างของเด็กหนุ่มในชุดขนสัตว์สีขาว สุนัขใหญ่ที่มีสีคณบริสุทธิ์ราวหิมะ และงูน้อยที่มีเกล็ดงดงาม เป็นประกาย เหินบินท่ามกลางหมู่เมฆบนท้องนภา ในที่สุดพวกเราก็กลับมาถึง จี้หนิง จ้องมองแผ่นดินที่เขาเกิดและเติบโต รอยยิ้มที่จางหายไปเนิ่นนานกลับมาบนใบหน้าอีกครั้ง ยังจำได้ว่าตอนที่พวกเราจากมาในครั้งนั้น ก็เป็นฤดูหนาว พื้นที่แถบนี้เต็มไปด้วยหิมะน้ำแข็งที่แผ่ปกคลุม คิดไม่ถึงว่าเมื่อกลับมาอีกครั้งจะยังคงเป็นฤดูหนาวอีกเหมือนเดิมเช่นกัน ช่วงเวลาที่พวกเขาออกเดินทางจากสำนักเซียนขาวดำเพื่อร่วมทดสอบเข้าสู่หน่วยองครักษ์มังกรวรุณเป็นช่วงกลางของฤดูร้อน ทว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มามากหลายจี้หนิงก็กลับมายืนอยู่ท่ามกลางลมหิมะในช่วงกลางฤดูหนาวของเทือกเขานางแอ่นอีกครั้ง บางทีคงเป็นเพราะในวันที่เขาถือกำเนิดก็มีหิมะโปรยปรายลงมาเช่นกัน เขาจึงมีความประทับใจในหิมะและฤดูหนาวมากเป็นพิเศษ ทะเลสาบอสรพิษเหินหาว พวกเรากลับมาถึงแล้วจริงๆ ท่านลุงขาวพึมพำกับตนเอง ทั้งหมดทอดสายตามองค์ดูทิวทัศน์ของทะเลสาบอันงดงามเบื้องหน้า ถึงแม้ว่าหิมะจะสุมซ้อนและจับแข็งตามริมฝั่ง ทว่าทะเลสาบที่กว้างใหญ่ไพศาลทั้งยังลึกล้ำแห่งนี้ไม่มีทางที่จะจับตัวเป็นน้ำแข็งได้ เรือเหาะลดระดับลงจนลอยตัวอยู่บนผิวทะเลสาบ จี้หนิงจ้องมองระลอกคลื่น ซึ่งครั้งหนึ่งเคยม้วนกลืนเถ้าอัฐิของบิดามารดาที่เขาโปรยลงไปด้วยมือตนเอง ท่านพ่อท่านแม่ข้ากลับมาแล้ว จี้หนิงเผยรอยยิ้มให้กับสายน้ำ ถึงแม้ว่าในบรรดาคนร้ายทั้งสามข้าจะสามารถสังหารมันไปได้เพียงสองคน ทว่าขอให้พวกท่านอดใจรอคอยอีกไม่นานข้าจะส่งคนที่หลงเหลือตามพวกมันไป ท่านลุงขาวข้าอยากขอนอนพักสักเล็กน้อยหน่อยนะ เขาพลันหันมาเอ่ยปากร้องขอสุนัขวารีวิสุทธิ์ที่พยักหน้าตอบรับ จี้หนิงเอนกายลงพร้อมกับโอบรับความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายผ่านการสั่นไหวโคลงเคลงของเรือบนกระแสน้ำราวกับทารกน้อยในอ้อมแขนของมารดาที่กำลังกล่อมเด็ก สุนัขวารีวิสุทธิ์ทรุดกายลงนอนหมอบบนกราบเรืออีกข้างและจมดิ่งในห้วงความคิดของตนเอง ขณะที่อสรพิษฟ้าครามกระชับร่างที่พันรอบข้อแขนของจี้หนิงให้แนบแน่นยิ่งขึ้นแล้วซุกหัวลงนอนจวบจนสนธยา เรือจึงบรรทุกร่างของทั้งหมดไหลตามกระแสน้ำมาจนถึงเกาะใจกระจ่างที่กลางทะเลสาบ จี้หนิงลืมตาขึ้นเมื่อรับรู้ถึงพลังชีวิตของผู้คนบนเกาะ เขาลุกขึ้นยืนมองดูชายฝั่งภายใต้เนินหิมะที่สะท้อนแสงสีทองของอาทิตย์อัสดงสตรีในชุดขาวยืนรอคอย เขาอยู่ตรงหน้าดังเช่นทุกวันที่ผ่านมา หากวันนี้ดวงตาคู่งามของนางปริ่มไปด้วยประกายน้ำตาที่ไม่อาจซ่อนได้ ชิวเยี่ย จี้หนิงส่งยิ้มให้กับนาง ข้ากลับมาแล้ว